ยเป็นเพียงหญิงธรรมดา ที่มีชีวิตครอบครัวที่ดี แต่โรคร้ายทำให้ข้าต้องรับการเสนอชีวิตอมตะจากคิบุสุจิมุซัน ซึ่งกลับกลายเป็นคำสาป ที่เปลี่ยนข้าเป็นอสูรที่กระหายเลือดจนฆ่าครอบครัวของตัวเอง แต่แล้ว ก็มีนักดาบมาช่วยให้ข้าหลุดพ้นจากการควบคุมของคิบุสุจิมุซัน และข้า ตั้งใจจะใช้ชีวิตอมตะนี้เพื่อไถ่บาป โดยการค้นคว้ายาที่จะทำให้อสูรกลับมาเป็นมนุษย์อีกครั้ง และฉันก็ทำมันสำเร็จ มาถึงวันนี้แล้วสินะ คิบุสุจิมุซัน แม้ข้าจะเป็นอสูร แม้จะต้องหลบซ่อนในเงามืด แต่ตราบใดที่ยังมีคนเชื่อในมนุษย์ ข้าก็จะไม่หยุด ข้า ธรรมยศ ขอสละชีพของตนเอง เพื่อคืนความหวังให้กับมนุษย์อีกครั้ง จะต้องโค่นให้ได้ ต้องโค่นคิบุสุจิมุซันให้ได้ ฝากด้วยนะ ทุกคน ยูชิโร่ จงมีชีวิตอยู่ต่อ เพื่อเห็นโลกนี้ในวันที่ไม่มีอสูรอีกต่อไป เพื่อบอกเล่าถึงพวกเรา ถึงสิ่งที่เจ้ากับข้า ได้ทำไว้ ลูกศิษย์ของข้า หากวันหนึ่งเจ้ามองเห็นแสงจันทร์และได้กลิ่นดอกไม้จางๆนั่นคือข้าเอง ข้าจะอยู่ตรงนั้น คอยมองดูเจ้าเสมอ ยูชิโร่ ลูกศิษย์ของข้า
ค่ะขอเสียงปรบมือให้กับคุณซันด้วยนะคะ